สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk ค่ะ คลิปนี้นะคะแอดมินมาแนะนำรถสวยสภาพป้ายแดงไร้ที่ตินะคะทุกท่าน Honda City Type Z นะคะ รถยนต์ปี 02 เป็นรุ่นรองท้อปค่ะ สภาพสวยนะคะ สภาพนางฟ้าเลยนะคะ คันนี้เกียร์ออโต้ ภายในเป็นเบาะผ้าสุดหรูนะคะ สีภายนอกนะคะเป็นสีทองเดิมๆนะคะทุกท่านเดิมโรงงานเลยนะคะ รถสวยสภาพป้ายแดงใหม่มากๆ ราคาเงินสดอยู่ที่ 69,999 บาทนะคะ เครื่องยนต์ 1,500 CC เกียร์ออโต้ ใช้ระบบน้ำมันล้วนเบนซิน 91/95 กระจกไฟฟ้า 4 บานนะคะ มีระบบเซ็นทรัลล็อกใช้งานได้ปกติกระจกมองข้างสามารถที่จะปรับไฟฟ้ากันได้เลยนะคะทุกท่าน ล้อเดิมของ Honda เลยนะคะ ล้อแม็กเดิมๆนะคะ เครื่องเสียงเป็นของไพโอเนียนะคะ เสียงเพราะนะคะ เบาะผ้าก็สวยสะอาดตาค่ะ น่าใช้งานเลยนะคะ ภายนอกก็ยังเงางามนะคะ ภายในก็สวยสะอาดนะคะทุกท่าน ช่วงล่างก็ดีค่ะ แน่นๆนะคะ เลี้ยวซ้ายสุดขวาสุดไม่ดังนะคะทุกท่าน พร้อมกับการใช้งานเลยนะคะคันนี้ เล่มทะเบียนพร้อมโอนค่ะ ภาษีพรบ ปี 65 นะคะ มีประกันชั้น 3 ให้ด้วยนะคะทุกท่าน คุ้มไหมคะ ท่านใดที่กำลังมองหารถยนต์ไว้ใช้งานนะคะกำลังมองหารุ่นนี้อยู่นะคะ Honda City Type Z นะคะ คันนี้สภาพสวยนะคะ สามารถติดต่อเข้าไปดูรถได้ที่มีนบุรีในซอยของสน.นิมิตรใหม่กรุงเทพมหานครนะคะ หรือต้องการคุยรายละเอียดเพิ่มเติมกับผู้ขายนะคะ สามารถติดต่อไปได้โดยตรงตามเบอร์โทรและ ID ไลน์ใต้คลิปนี้เลยนะคะทุกท่าน คุยรายละเอียดเพิ่มเติมถ้าถูกใจเดินทางไปดูรถไปทดลองขับ เพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจกันได้นะคะ เพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเองค่ะสำหรับคลิปนี้แนะนำไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ